ครับ
เราไปต่อเลยดีกว่านะครับ
ต่อเลยครับ
เราไปต่อที่หัวข้อที่ 5 นะครับ ไปอย่างเร็วๆนะครับ ทำงานประจำไปด้วย เป็นที่ปรึกษาธุรกิจไปด้วยทำได้จริงหรือ ก็มีเกริ่นไปแล้วครับ เรื่องของการบริหารการเงินปรับ CF นะครับ คุณมิทองมีอะไรเพิ่มไหมครับ สั้นๆครับ ขอสั้นๆเลย
ครับ ก็ถ้าถามว่า ทำงานประจำไปด้วยแล้วทำงานที่ปรึกษาไปด้วยเนี่ยผมพูดได้อย่างเดียวเลยครับว่ามันเป็นทางเลือกที่สุดยอดอยู่แล้วครับ ถูกไหมครับเพราะว่าถ้าพูดถึงเราออกมาทำธุรกิจ นะฮะละทิ้งงานประจำก่อนที่เราเรียกว่าเรามีฐานที่มั่นไปแล้วนะฮะมีฐานที่มั่นไปแล้วมีเงินเดือนสำหรับรองรับรายจ่ายต่างๆในครอบครัวผ่อนนู่นผ่อนนี่ถ้าเราทิ้งมันไปแล้วออกมาทำงานที่ปรึกษา ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะถ้าเราออกมาทำงานที่ปรึกษาเต็มตัวเพราะเรามีเวลาที่จะทุ่มนะฮะให้กับลูกค้าให้กับการหาความรู้ให้กับการทำงานและรวมถึงมีรายได้ที่มากขึ้น แต่อย่าลืมนะฮะว่าประสบการณ์ในอดีตเราเนี่ยอยู่ในฐานะของพนักงานลูกจ้างอาจจะมีความเชี่ยวชาญในงานบัญชีการเงินกฎหมายออกแบบสารพัดแต่พอออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองเนี่ย นะฮะบางทีมันก็ อาจจะมีอะไรที่ไม่แน่นอนในอนาคตถ้าเราจะออกมาเองนะฮะเราต้องวางแผนให้ดีว่า เราจะมียังไงก็เหมือนทำ CF แหละครับ ทำเหมือน break even point เลยฉันจะอยู่ได้กี่เดือนกี่ปีภายใต้การที่มันยังไม่มีรายได้ และถ้าภายใต้ที่ยังไม่มีรายได้เรามีแผน2ไหมเหมือนอาจารย์ชายไปเขียนหนังสือไปทำนู่นทำนี่ ถ้าได้นะครับการออกมาเลยเต็มตัวผมบอกว่าดีครับเพราะว่ามันประกาศปักธงชัดเจนเลยว่าฉันจะเดินบนเส้นทางสายนี้ นะครับแต่ถ้าไม่ได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราทำงานที่ปรึกษาไม่ได้ คืองานที่ปรึกษาเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ผมว่ามันก็คล้ายๆกับที่เราเคยได้ยินนะเนาะทำงานทั้งวันได้ 1,500 เดินไปเดินมารับ 5,000 มันก็เหมือนกับที่ปรึกษาเลยวันๆเดินไปเดินมาจริงๆภายใต้เดินไปเดินมามันมีงานเบื้องหลัง ซึ่งงานเบื้องหลังคืองานที่เราทำได้ตอนเลิกงานตอนเสาร์อาทิตย์ แทนที่เราจะไปใช้จ่ายไปซื้อของเราเอาเวลานั้นน่ะเจียดเวลาส่วนหนึ่งมาหาความรู้เพื่อทำงานที่ปรึกษา นะแล้วเราก็จัดเวลาไปประชุม นะไปคุยกับลูกค้าไปคุยกับแบงก์ ซึ่ง เขาไม่ได้อยากคุยกับเราอาทิตย์ละ7วันหรอก ถูกไหมฮะคุณจะไปทำอะไรก็ได้แต่สุดท้ายวันที่มาถึงต้องส่งงานแล้ว present คุยรู้เรื่อง แล้วเขาเอาไปต่อได้เช่นไปขอสินเชื่อได้สำเร็จเราทำงานจริงๆไปเจอลูกค้าไปเจอแบงก์3วันแต่ได้เงิน ลูกค้ามีความสุขกว่าเยอะเลยใช่ไหมฮะไม่ต้องมาเจอกัน30วันแล้วขอสินเชื่อไม่ได้ ฉะนั้นภายใต้การทำงานที่ปรึกษาจากประสบการณ์ที่มีนะครับรวมถึงก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันมันก็มีหลายท่านที่ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหากันแล้วก็ อยากทำงานที่ปรึกษาก็มาพูดคุยกัน เขาก็บอกเขาก็ไม่อยากทิ้งงานประจำเพราะว่างานประจำปัจจุบันนี้บางทีบางท่านรับเงินเดือนเป็นแสน บอกออกมาเลยเขาก็บอกเขาก็มีลูกค้าอยู่แต่มันไม่พอ ก็มาพูดคุยกันก็อย่างที่อาจารย์ชัยบอกว่าถ้าเป็นงานใหญ่หน่อยเขาลงด้วยตัวเองไม่ไหวเราก็ไปช่วยดู นะฮะแต่ถ้าเป็นงานที่เขาทำได้ก็ทำไปเลยแล้วเราก็ช่วย back up ให้ผมว่าถ้าถามคำถามนี้ณเมื่อ 20 ปีที่แล้ว นะครับ การทำงานที่ปรึกษาในฐานะงาน ควบคู่กับงานประจำเนี่ย ผมว่ายังทำยากกว่าปัจจุบันนี้เลยนะเพราะโลกในสมัยนั้น 20 ปีที่แล้วทุกอย่างยากไปหมด นะครับเมื่อก่อนอยากจะทำอะไรกับลูกค้าเหรอมันต้องเดินไปพบบางทีขับรถไป3ชั่วโมงเพื่อไปคุยกัน1ชั่วโมง แล้วขับกลับ3ชั่วโมง แต่เดี๋ยวนี้เหรอมีอะไรคุยผ่านอะไรอะ LINE Facebook ใช่ไหมโอ้โห FaceTime มีหมดเลยอะนะครับโดยที่ใช้เงินน้อยกว่าในอดีตตั้งเยอะ นะครับแล้ว สิ่งนี้มันจะควบคู่กับ ความเชื่อถือความเชื่อมั่นที่ลูกค้ามีกับเราถ้าเราสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้ามีกับเราได้ไอ้หัวข้อที่เราพูดกันไปแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้วันนี้ไอ้การที่เราทำงานประจำด้วยแล้วทำงานที่ปรึกษาควบคู่ไปด้วยเนี่ยผมว่า แทบจะไม่มีอุปสรรคเลยนะครับการนี้ก็ ให้ความเห็นไว้ประมาณนี้ครับอาจารย์ชัยครับ
ผมเติมนิดนึงได้ไหมครับ คือผมเนี่ยบอกทุกท่านเลยนะครับ ผมเนี่ยอยากเป็นที่ปรึกษากฎหมายทางการเงินเนี่ยมาตั้งแต่ตอนเรียนหนังสือแล้ว นะ แต่ว่าตั้งแต่เรียนมาเนี่ยครับหลักสูตรในมหาลัยก็ไม่มี แล้วก็ ผมพยายามที่จะหาคนสอนหลักสูตรที่ปรึกษาธุรกิจนะครับ มาตลอดชีวิตก่อนหน้าที่จะมาเจออาจารย์ชายนะครับ ไม่มีสอน ขวานขวายหาไม่มีนะครับ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมเนี่ยลำบากที่สุดในชีวิต ผมบังเอิญไปอ่านเจอหนังสือของอาจารย์ชายนะครับ แล้วก็เป็นที่ไปที่มาว่าเนี่ยคือ เป็นหนังสือการเงินเล่มหนึ่งนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมหาอยู่นะครับ แล้วก็พอถึงวันนี้มีระบบที่หนึ่งมีหลักสูตรที่ชัดเจนนะครับ สอนทั้งหมดที่เจ้าของธุรกิจจะต้องรู้นะครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้งการเงินกฎหมายบัญชีภาษี แล้วก็มีระบบพี่เลี้ยงสอนภาคปฏิบัติ มีตัวอย่างลอกแบบได้หมดเลยอะไรเงี้ย จริงๆ ถ้าเกิดผม ได้เรียนตั้งแต่ตอนที่ผมจบใหม่ๆนะ ผมว่าโอ้สนุก ทุกอย่างน่าจะสนุกกว่านี้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าก็ยืนยันว่าอันนี้โคตรง่าย ทำง่ายนะครับอาจารย์ มีอะไรก็สามารถที่จะเมลเข้ามามาปรึกษามาอะไรต่างๆได้ตลอดเวลาเลยนะฮะ ครับ
ขายไปหมดเลย ก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้งครับ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ากันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ ก็มีเจตนาเพื่อ อยากให้ท่านเห็นโอกาสนะครับ คนมีฝันผมเชื่อว่าทุกคนอยากเป็นคนรวยนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ดิ้นรนที่จะเป็นคนรวย ผมอยู่ในสลัมยากจนมากนะครับ ครอบครัวผมไม่มีอันจะกิน แต่ตั้งแต่เด็กๆตอนอยู่ในสลัมผมได้ยินเสียงว่าผมมีเงินเป็นร้อยร้อยล้านเลย ผมไม่ได้ ต้องใช้เท้าเดิน ผมต้องขับรถคันละเป็น10 ล้านนะ เสียงกระซิบนั้นเนี่ยพาให้ผมเคลื่อนตัว แล้วผมไม่ยอม ผมมีความรู้สึกว่าถ้าไม่มีเงินผมตายดีกว่า เพราะว่าผมต้องการอะไรครับ ทิ้งเงินก่อนตายครับ นั้นอยากใช้อะไรได้ใช้ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาทุนที่ไหนไปลง ธุรกิจที่ปรึกษานี่แหละครับ ผมเรียนหนังสือมาในปริญญาตรีปริญญาโท ผมจะถอนทุนคืนครับ นึกภาพออกไหมครับ ค่าหน่วยกิตที่ผมเสียไปในปริญญาตรีปริญญาโท ผมจะเอาคืนกลับด้วยการอะไรครับ เอาความรู้ที่เรียนมาขายเป็นเงินครับ แล้วก็เอาเงินนั้นกลับมานะฮะแล้วก็สะสมเงินไป แล้วสิ่งที่ผมได้มากๆกับการทำธุรกิจที่ปรึกษาคือว่าการศึกษาชั่วชีวิต วันนี้ผมก็ยังศึกษาอยู่ การเขียนหนังสือชั่วชีวิตนะครับ การที่เราจะต้องพูดคุยกับตัวเองตลอดเวลา การวางตัวในฐานะที่ปรึกษาจะต้องวางตัวให้สมฐานะ ให้ลูกค้ามองเข้ามาที่เรา แล้วพบว่าเราไม่ใช่คน เรามีองค์มีเทพนึกภาพออกไหมครับ เราเป็นคนไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตัวเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะเพิ่มมูลค่างานที่ปรึกษา ถ้าที่ปรึกษาลอกแรก คุณอาจไม่ได้งาน ได้เงินอาจจะแค่แสนเดียว แต่ถ้าที่ปรึกษาสงบนึกภาพออกไหมครับ คุณอาจจะได้500,000 ล้านหนึ่ง เพราะนั้นตรงนี้คือการพัฒนาตัว มันทำให้ผมรู้ว่า อ๋อ มรรคมีองค์8 ข้อที่ผมจะต้องฝึกในขณะที่ผมทำงานที่ปรึกษา เมื่อลูกค้ากลัวผมจะต้องไม่กลัว เมื่อลูกค้ากล้าผมจะต้องเตือนเขาว่าอย่า เมื่อลูกค้าจะเดิน ผมจะต้องบอกว่าผมล้มละลายมาก่อน ฟังผมนะ ลูกค้าจะชอบไง คนที่มีประสบการณ์มาก่อน เพื่อผมมีข้อได้เปรียบไหมครับ ที่ปรึกษาที่อะไรครับ 1 จากไม่มีเงินแล้วมามีเงินเยอะ ตอนอายุน้อยๆ แล้วจากมีเงินเยอะแล้วก็อะไรครับ ละเลงหมดเกลี้ยง นึกภาพออกไหมครับ แล้วพอหมดเกลี้ยงแล้วยังไม่พอ ยังล้มลายอีก ล้มลายตอนอายุ 31 คุณว่าเท่ไหม เท่ไหม มันเป็นความโชคดี วันนี้ผมมาดีใจมากเลย ถ้าผมมาล้มตอนอายุ 51 หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าผมเริ่มต้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นการเริ่มสตาร์ทอัพก่อนก็มีความหมายว่าเราจะถึงเส้นชัยก่อน การล้มลุกคลุกคลานก็คือความเสียหายที่มันเป็นโอกาสให้เราเริ่มต้นหรือเจอสิ่งที่ดีๆ มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลย มันกลัวตอนก้าวแรกแค่นั้นเอง คุณไม่เชื่อคุณลองดู ถ้าก้าวแรกผ่านพ้นมาได้แล้วเนี่ย เดินไปสักระยะหนึ่งคุณจะเจอว่า เฮ้ย เส้นทางนี้ที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะมีคนเดิน เอ้ย ข้างหน้ามันมีคนเดินอยู่ เพื่อนเรานี่หว่า นั่นแหละ คุณก็จะคุยกับเขา ต่างคนจะต่างให้กำลังใจกัน แล้วคุณจะพบว่าไอ้คนนั้นเนี่ยลำบากกว่าเรา นึกภาพออกไหมครับ แต่เขาก็มีฝันเหมือนเรา กำลังจะขึ้นยอดภูกระดึงร่วมกัน ตามทันไหมครับ เดินอีก 8 กิโล บนทางที่ลาดชันไง เพราะฉะนั้นเส้นทางสายนี้ไม่มีอะไรเลยครับ มันแค่จิตใจต้องแข็งแรง เป็นคนใจดีและใจถึง แล้วก็ตั้งใจมุมานะมุ่งมั่นนะครับ แล้วทุกอย่างก็จะได้อย่างที่ใจคิดครับนะครับ ก็ฝากแค่นี้ โครงการอบรม เปิดวันที่ 17 กับ 18 ธันวาคม นะครับก็คงประชาสัมพันธ์แค่นี้ ก็เรียนเชิญอาจารย์ชูชีพหน่อยครับ พวกเราลงดีกว่า เรียนเชิญอาจารย์ชูชีพพิพัฒน์สิทธีนะครับ ท่านอาจารย์เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรนะครับ วันนี้ถ้าอาจารย์ให้เกียรติเดี๋ยวพูดกับพวกเรานิดนึงนะครับ
ครับก็ ก่อนนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็คิดว่ารายละเอียดของสาระประเด็น ที่วิทยากรทั้ง 4 ท่านนะฮะได้กล่าวมาแล้วประมาณ 3 ชั่วโมงเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยคงไม่ต้องพูดซ้ำ นะฮะท่านอาจารย์สันติยาในฐานะหัวหน้าโครงการการจัดอบรม ซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยคณะเศรษฐศาสตร์ที่ร่วมกับทางบริษัท FPM และในเครือเนี่ย มาก็ยาวนาน รุ่นที่เรากำลังประชาสัมพันธ์นะฮะเพื่อให้ท่านทั้งหลายนะได้มาร่วมนะฮะ การอบรมกับเราก็เป็นรุ่นที่ 19 แล้วมัน19 ก็เป็นตัวเลขที่บอกว่าความร่วมมือนี้ ยาวนานนะครับใช้เวลา 7-8 ปีนะฮะที่ผ่านมาแล้ว แล้วรุ่นนี้ก็พิเศษนะครับก็คือสนองนโยบายของรัฐบาลที่จะขับเคลื่อนเรื่องของธุรกิจ SME เพราะนั้นเราก็เลยทำเป็นในรูปของสตาร์ทอัพนะฮะแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบของการอบรมนะมาเป็นออนไลน์นะครับวันตรงนี้ก็เป็นความท้าทายนะครับในคณะทำงานของเรานะครับที่เรา มุ่งหวังที่จะให้เกิดการเรียนรู้นะครับแล้วก็นำเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างจริงจังนะครับเพราะฉะนั้น ผมในนามของ คณะทำงานนะครับที่จัดอบรมในรุ่น cba รุ่นที่ 19 Startup นะ by Online ก็หวังว่าท่านคงจะได้รับสาระประโยชน์นะครับจากการที่มาร่วมนะกิจกรรม Open House ของเราในวันนี้ สาระประโยชน์เหล่านี้คงจะช่วย เรียกว่าจุดประกายความคิดนะฮะแล้วก็ไป กระตุ้นพลังนะครับที่ท่าน ได้รับนะฮะจากคำแนะนำนะฮะแล้วก็สาระประโยชน์นะครับเรื่องของการ ชี้ให้เห็นถึงประเด็นของธุรกิจที่ปรึกษานะครับว่าท่านสามารถที่จะ เข้ามาอยู่ตรงนี้นะเป็นอนาคตเป็นอาชีพของท่านได้นะฮะอย่างแท้จริงนะครับ วิทยากรทั้ง 3 ท่านนะฮะก็ได้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับไม่ว่าท่านอาจารย์ชายนี่ก็มีประสบการณ์ในธุรกิจที่ปรึกษามายาวนานนะฮะท่านอาจารย์มิตรทองนะแล้วก็ท่านอาจารย์วิชิตนะครับเพราะฉะนั้นวิทยากรทั้ง 4 ท่านที่มาอยู่กับท่านนะฮะตลอด 3 ชั่วโมงกว่าๆนะฮะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงณเวลานี้ก็คิดว่าคงมีส่วนที่จะช่วยนะฮะให้ท่านได้เห็น สิ่งที่เป็นอนาคตสิ่งที่จะสานฝันของท่านให้เป็นจริงนะครับ ใน อย่างที่ผมเรียนแล้วตอนต้นนะครับก็คงจะไม่เป็นการพูดซ้ำนะครับเพราะว่ามีสาระประโยชน์นะฮะเต็มที่อยู่แล้วตลอด3ชั่วโมงกว่าที่ผ่านมา ผมในฐานะของผู้อำนวยการโครงการนะฮะที่จัดอบรมก็คงจะขอกล่าวในนามนะของคณะทำงานและก็ทีมวิทยากรนะครับที่มาจัดกิจกรรม Open House ในวันนี้นะครับ ว่าขอขอบคุณท่านทั้งหลายนะที่มาร่วมกิจกรรม Open House ของเราในวันนี้แล้วก็ขอเชิญชวนนะฮะให้ท่านมาร่วมนะฮะการอบรมนะฮะหลักสูตร cba 19 นะครับ by ออนไลน์ของเราในครั้งนี้ด้วยนะครับและถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปนะครับก็ขอฝากให้ท่านช่วยกระจายข่าวนะครับสู่ญาติสนิทมิตรสหายนะถึงโครงการนี้ด้วยนะครับที่จะให้มาร่วมกับเรานะฮะการรับสมัครก็จะมีไปจนถึงกลางเดือนธันวาคมนะครับแล้วอย่างที่อาจารย์ชายพูดในท้ายนะครับเราจะเปิดปฐมนิเทศในวันที่ 17 และ 18 นะธันวาคม 2559 นะครับครับก็ ในโอกาสนี้กิจกรรมก็ดำเนินการมานะอย่างต่อเนื่องผมก็ถือโอกาสนะฮะปิดนะฮะงานกิจกรรม Open House ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขออวยพรให้ท่านโชคดีและเดินทางกลับ สู่ภูมิลำเนาและเคหสถานด้วยความสะดวกและปลอดภัยยิ่งครับขอขอบคุณครับ